สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณ คนที่เกิดเดือนสิงหานะคะ หรือคนที่ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกนะคะ เราขอให้พี่ไพ่ขอใช้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ ในวันวันนี้นะคะ ในการทำนายในครั้งนี้นะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะ ใครที่ได้เข้ามาพบมาเจอมาเจอกันก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันแล้วนะคะมาอู้ กระโดดออกมาเลย เราจะขอตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะสิบใบ แวะมาดูกันว่า คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เนาะมา ใบแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาอ่านไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ช่องเราเป็นการอ่านแบบไทยนะจ๊ะ มา ใบแรก Nine of Pentacles โอ้ มีเงินนะนี่ เงินเยอะนะเนี่ย เงินเยอะเงินมากนะคะ เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากสองมือสองขาของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง คุณเป็นคนพึ่งพาตนเองนะ คุณไม่ค่อยพึ่งใครหรอกนะคะ และ ช่วงนี้มันเป็นลักษณะของของช่วงเวลาที่เรามีเวลาใช้จ่ายเงินที่มาจากการหาเงินของเรานี่แหละ มันเป็นในลักษณะของการดักกินก็ได้กิน อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว อยากไปไหนก็ได้จับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะช่วงนี้เงินเยอะอยู่นะ เก้าเหรียญเนาะ ถ้าเป็นแบบ คนโสดเนาะ เก้าเหรียญมันจะประมาณว่าสวยโสดและรวยมากนะคะ มีเงินเนาะ มีเงินเยอะเนาะ มาไปต่อนะ Seven of Wands นะคะ ในเรื่องของงานเนาะ ไพ่ไม้ ไพ่คทาเนาะ มันเป็นลักษณะของการ ใช้พลังงาน ใช้สมาธิ ใช้สติ ใช้พละกำลัง ในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ คุณเป็นคน คนธาตุไฟจะเป็นในลักษณะของการชอบลุยชอบปฏิบัติชอบลงมือชอบเดินทางเนาะการทำงานก็เช่นกัน คุณก็จะเป็นคนทำอะไรทำจริง มุ่งมั่น ทำมันอย่างเต็มที่และช่วงนี้ไพ่แนะนำให้ มีสมาธิกับงานให้เยอะหน่อยนะคะ มีสติในเรื่องของการจัดการบริหารงานให้เต็มที่นะคะ เหมือนเหมือนมันจะหนักแต่เราต้องมีสติอะเรามีสติแล้วมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ โอ้โห จากเก้าเหรียญเป็นสิบเหรียญ มีเงินนะเนี่ย เงินมาจากครอบครัว ลูกหลาน บุตรหลานบริวารเนอะให้เงินนะคะ คุณเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่นะ อยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่าตายายเนอะครอบครัวใหญ่นะคะ สัตว์เลี้ยง มีอาจจะบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยง บางคนอาจจะเป็นลักษณะของครอบครัว support คอยสนับสนุนดูแลหนุนหลัง ในเรื่องของการเงินช่วงนี้มีเงินที่มาจากเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดกเงินครอบครัวนะคะ เงินก้อนใหญ่ นะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เงินมาจากบุตรหลานก็ได้เนาะ มาจากลูกหลานบุตรหลานก็ได้ บุตรหลานให้เงินก็ได้นะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ justice นะคะ justice เป็นไพ่ของความยุติธรรม ความถูกต้องความชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้คุณทำงานอะไรอาจจะ ไม่เข้าตาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เจ้านายเออมองข้าม มองไม่เห็นผลงาน แต่ต่อจากนี้เขาจะเห็นในผลงานในในคุณภาพในงานที่ที่คุณลงมือทำเนี่ยเขาจะเห็นนะคะ ความถูกต้องความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของตัวบทกฎหมายเนาะ ถ้าคุณเป็นคนกระทำถูกเนาะ ไม่ได้ทำอะไรนอกลู่นอกทาง หรือไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเนาะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของกฎหมายคดีความนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะใครรอในเรื่องของการสอบงานข้าราชการมีเกณฑ์สอบติดสอบได้นะคะ มา Nine of Cups ไพ่ดีนะเออ ข่าวมันเป็นสัญลักษณ์ของการ การได้รับข่าวได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับความรักเนาะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร มีกำลังจะมีคนมาส่งมอบอะไรดีๆให้เนาะส่งมอบความรักให้คนโสดเนาะมีเกณฑ์มีคนที่ เขาเรียกว่าอายุพอๆกับเรานะคะ อยากติดต่อติดต่อเข้ามาบางคนติดต่อเข้ามาแล้วนะเนี่ยอยากมา เขาเรียกว่าสื่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าศึกษาดูใจเนาะอยากเรียนรู้อยากเรียนรู้กันไปนะคะ ในเรื่องของงานต่อจากนี้อะไรที่มันเคยหนักเนาะมันจะค่อยๆดีขึ้น งานอะไรติดขัดเนาะ ปรึกษา คนที่อายุพอๆกับเราที่เป็นผู้ชายเนี่ยปรึกษาเขาได้เขาสามารถให้คำแนะนำได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ อบอุ่นเนาะเป็นแบบสายโอป้าหน่อยอะเอออบอุ่น เป็นคน สุขุมรอบคอบนะคะมา อือหืออัศวินถือเหรียญ ทั้งในเรื่องของการเงินเนาะมีในเรื่องของความรักมีในเรื่องของการเงินนะคะการเงินมันจะมั่นคงมากขึ้นเนาะเงินน้ำพักน้ำแรงจากเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณหามา เงินที่คุณเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างเนาะหรือคุณเอาเงินที่ที่ได้มาที่มีเงินเก็บเงินก้อนเงินสะสมของคุณไปลงทุนอะไรบางอย่าง มันกำลังทำงานแทนเรา ไพ่อัศวินถือเหรียญมันเป็นลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เงินค่อยๆเพิ่มพูนมากขึ้น อย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะถ้าเป็นในเรื่องของ การรอในเรื่องของเอกสาร การรอในเรื่องของการอนุมัติ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารเนาะมีเกณฑ์ได้รับอนุมัติได้รับคำตอบเร็วๆนี้นะคะการเงินดีขึ้นโอ้โหจริงๆด้วยอ่ะอืม Three of Pentacles เนาะคุณกำลังรอในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญา การอนุมัติการกู้เงินการกู้ยืมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารมีเกณฑ์ได้รับผลได้รับคำตอบในเดือนตุลาคมนี้นะคะอืมหรือใครรอในเรื่องของงานเนาะงานงานชิ้นหนึ่งที่มันกำลังจะเข้ามาหาเราเราจะต้องมีการเซ็นสัญญาในเรื่องของ การลงนามการทำงานอะไรประมาณนี้นะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะการเงินดีขึ้นนะคะ อัศวินถือคทานะคะโอ้โหไพ่อัศวินคุณเยอะมากแล้วมาครบเลย มาทั้งอัศวินถือถ้วยอัศวินถือเหรียญอัศวินถือคทานะคะโอ้โห งานเนาะงานที่คุณทำอยู่มันจะสำเร็จมันจะราบรื่นอัศวินถือคทาก็เป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นลักษณะของคนเดินทางเนาะคนเดินทางเดินทางไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมการงาน การขยับขยายในเรื่องของงานเนาะเราเหมือนจะต้องเดินทางไปโน่นมานี่ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อในเรื่องของงานอยู่ตลอดเวลาและงานที่เราลงมือทำมันจะสำเร็จได้เงินนะคะได้เงินเนาะหรือเป็นลักษณะของการ ติดต่ออะไรเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของงานนะคะการเรียนรู้อะไรบางอย่างการ กระทำ เดินทางไปเพื่อปฏิบัติงานเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะแต่ว่าจะสำเร็จนะคะจะสำเร็จจะราบรื่นดีนะคะ โอ้โหโอ้โหมาพร้อมมาครบจริงๆด้วยอะ อัศวินถือถือดาบ ดูดิมาครบเลยอะอัศวินมาครบสี่อัศวินเลยอะ ราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทาง บางอย่างที่จะ เดินทางแบบฉุกละหุก ฉุกเฉินไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะเดินการเดินทางครั้งนี้บางทีมันแบบ ด้วยความที่เราไม่ตั้งตัวบางทีเราอาจจะมี เขาเรียกว่าใช้อารมณ์นำทางนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ไพ่เตือน เดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์ใช้สติเยอะๆนะคะอืมใช้สติในการ ขับขี่ยวดยานพาหนะอะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์เนาะ Three of Wands นะคะในเรื่องของงานในเรื่องของการ ความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการงานนะคะไพ่สามคทามันเป็นลักษณะของการเดินทางมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศนะเนี่ยบางคนเดินทางแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่ดีได้รับข่าวได้อาจจะมาในเรื่องของงานหรืออาจจะมาในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรบางอย่างที่ต้องเดินทางต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์เกิดความมั่นคงในเรื่องของงานมีเกณฑ์ได้ได้เจอเจอกับกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาสนับสนุนทำให้เราเหมือนพัฒนามากขึ้นในเรื่องของงานนะคะ ไพ่สิบใบก็จะ มีในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความรักมาครบเลยนะคะเดี๋ยวเราขอให้พี่ไพ่ Oracle มั่งมีสีสุขอันนี้ มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำเพิ่มเติมไหมนะคะเดี๋ยวเราขอขยายให้อีกสักสามใบเนาะมา แต่ว่าจริงๆเราก็มาครบแล้วนะเนี่ย เงินเนาะเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดกเนาะมาเยอะเลยอะ่ะเป็นสิบเหรียญเลยนะคะบางคนมีเกณฑ์ได้รับโชคมีโชคจากการได้รับเงินเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ที่มาจากการเดินทางอืมทะเบียนรถก็ได้นะคะเพราะมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางนะคะมาเราขอพี่ไพ่สำรับนี้เนาะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณคนที่เกิดราศีราศีสิงห์นะคะเราขอสามใบนะจ๊ะมา อือหือถ้าพูดถึง <laughs> พูดถึงการเสี่ยงโชคเมื่อกี้เนาะก็มาเลยอ่ะเออแต่ว่าเหมือนแบบมาเตือนว่าอย่าอย่าอย่าเล่นเยอะเนาะเพราะว่าอันเนี้ยเขามันอันนี้มันลอตโต้เนาะมันเป็นเกณฑ์ของมีน้ำตาเอออย่าทุ่มเยอะอย่าเล่นเยอะเอาพอประมาณเนาะแต่ว่าก็เห็นอยู่ว่า เป็นตัวเลขที่มาจากการเดินทางอืม ยวดยานพาหนะที่ใช้สอยอยู่ในปัจจุบันนะคะ มา ใบที่สี่สิบเก้าเป็นลักษณะของคนที่ต้องฝึกต้องอบรมต้อง ต้องต่อสู้ต้องพยายาม ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนอะ โดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกฝนการฝึกฝนการเรียนรู้เนอะมันไม่มีอะไรที่แบบได้มาง่ายๆนะคะมาใบสุดท้ายของคุณแปดสิบแปดเป็นลักษณะของพ่อแม่เลี้ยงบุตรหลานแต่ว่าในนี้มันเป็นลักษณะของการที่เลี้ยงส่งเสริมเลี้ยงดูหรือสนับสนุนบุตรหลานไปในทางที่ผิดเอาใจหรือให้ความ ประคบประหงมจนเกินเหตุเห็นไหมในในรูปนี้เนาะเหมือนแบบเขาไปทำผิดอะไรมาแล้วพ่อแม่ออกรับหน้าเนาะเหมือนเรา ลูกทำผิดแต่ไม่บอกไม่สั่งสอนไม่อบรม ในการข้างหน้าเนี่ยมันจะ ปลูกฝังให้ลูกมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเนาะใบนี้เขาเขาบอกแบบนี้นะคะโอเคเนาะก็ เลี้ยงลูกในทางที่ถูกนะคะอบรมรักลูกได้แต่ว่าให้ถูกทิศถูกทางด้วยถูก ตัวบทกฎหมายด้วยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาด้วยตั้งแต่แรกแล้วนะคะ โอเคเนอะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาติดตามนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามที่ช่วยกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะเราขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ